สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับครูอ้วนชวนกินในเมนูข้าวมันไก่สูตรแม่ของคุณครูอ้วนเองนะครับผม ครับก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราก็เตรียม ไก่นะครับเครื่องในหรือว่าจะเป็นเลือดนะครับซึ่งเราต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับด้วยเกลือก่อนนะครับท่านผู้ชมครับจากนั้นให้เราเตรียมน้ำสำหรับต้มไก่นะครับผมโดยการใส่ข่าตะไคร้และใบมะกรูดนะครับสำหรับตะไคร้กับใบมะกรูดอย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้น้ำเขียวนะครับผม จากนั้นเมื่อน้ำเดือดเต็มที่แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปใส่เครื่องในลงไปในขณะที่น้ำเดือดนะครับอันนี้ให้น้ำให้เร่งไฟให้น้ำเดือดเต็มที่เลยนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็เตรียมเครื่องเคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นผักอะไรต่างๆนะครับผมนั้นเราเตรียมน้ำซุปนะครับโดยใส่คนอรสไก่นะครับแล้วก็ใส่ฟักลงไปเพื่อเพิ่มความหวานนะครับผม สำหรับไก่ที่เราต้มไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้าหากว่าสุกแล้วเราก็ตักออกไว้ได้เลยนะครับสำหรับน้ำซุปเราก็จะเตรียมไว้ในการหุงข้าวหรือเราจะแบ่งบางส่วนไว้สำหรับต้มน้ำซุปก็ได้นะครับในการเตรียมการหุงข้าวนั้นนะครับเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับเติมกระเทียมลงไปนะครับเพื่อเจียวกระเทียมให้หอมนะครับหลังจากนั้นเราก็เตรียมหุงข้าวนะครับโดยการซาวข้าวนะครับแล้วก็จะต้อง นำน้ำมันที่เจียวจนหอมแล้วนะครับไปเทใส่กับข้าวนะครับสูตรนี้เราจะไม่ผัดข้าวก่อนนะครับ ใส่กระเทียมใส่น้ำมันเจียวกระเทียมลงไปแล้วเราก็จะเติมน้ำซุปนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราเกรงว่ารสชาติมันจะเข้มข้นเกินไปจากน้ำที่เราใช้ต้มไก่นะครับเราก็อาจจะเติมน้ำเปล่า เพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะครับในส่วนนี้วิธีการหุงข้าวแบบที่ครูอ้วนกำลังพาท่านผู้ชมทำอยู่นี้เป็นการหุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำนะครับผมเราก็ต้อง กะปริมาณน้ำให้มันพอดีนะครับแล้วก็หุงข้าวไปครั้งเดียวเลยแล้วก็คนครั้งเดียวนะครับผมการหุงข้าวนะครับเราก็ต้องดูดีๆก่อนนะครับว่าข้าวนั้นสุกหรือยังหรือว่าแฉะเกินไปไหมนะครับผมเมื่อเราหุงข้าวได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมจัดจานได้เลยครับ